มันคือคินคิโชว่า ใช่ไหม ไม่แน่ใจผมเห็นผมเห็นแล้วผมยังไม่ชัวร์เลยว่ามันคืออะไรคือแปลกมากเลยมีทั้งเงามีทั้งเหลืองมีทั้งดำมีทั้งแบบดำแบบต้องมานั่งเดากันด้วยอ่ะคือ ปลาอะไรก็ไม่รู้ สวัสดีครับอ่าพบกับผมนะครับนัท Easy Koi อีกแล้วนะครับก็ยังอยู่ใน ช่วง อี พี ของ Rare Item นะครับแต่ใจผมแอบเผลอไปมองซาไกว่ะผมมีโกซันเก้ของซาไกเพียบเลยเออนี่มาจากนาริตะโค่ยฟาร์มนะ หลุดหลุดหลุดครับ กลับมานะครับปลาแปลกครับปลาแปลกโอเคเดี๋ยววันนี้ไปไปชมปลาแปลกกันอีกตัวคือ ผมดูรูปนี้ผมยังงงเลยเห็นครั้งแรกมันคืออะไรวะคือมีทั้งเหลืองมีทั้งดำมีทั้งเงา เดาอะไรไม่ได้ด้วยแต่เห็น breeder บอกมาบอกว่ามันเรียกว่าคินคิโชวะนะครับ คินก็คือเงานะฮะคิก็คือเหลืองนะครับไอเป็นโชวะเนี่ยก็ก็ก็เป็นโชวะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นคินคิโชวะนะครับตัวเนี้ยเอ่อ เกิดจากอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้อันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับแต่รู้อย่างเดียวว่ามาจากฟาร์ม มิยาโตล่าครับมิยาโตล่าที่ผมบอกบอกว่าฟาร์มเนี้ยทำปลาได้เขาเรียกว่า body line ค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็ตัวก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับก็ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกฮะมันบอกพ่อบอกแม่ไม่ได้ผมก็ ดูแล้วกันว่ามันแปลกยังไงนะครับลายที่เป็นโชว่าเนี่ยมันมันไม่ใช่สีแดง มันออกมาเป็นสีเหลืองนะครับมันก็เลยเป็นคินะฮะมาเป็นสีเหลืองเนี่ยแล้วแล้วเป็นสีเหลืองที่แบบเขาเรียกว่าแต้มๆเนี่ยดูดูแวบๆมันก็เหมือนโชว่านะฮะลองจินตนาการให้แดงเป็นเหลืองดูนะครับแล้วก็สีดำของเขาเนี่ยมันจะขึ้นแบบ อย่างที่บอกมันไม่ได้ขึ้นแบบชัดมาเลยอ่ะขึ้นแบบต้องเดาอ่ะพอขึ้นขึ้นแบบต้องเดาก็ ก็ต้องลุ้นฮะเพราะฉะนั้นปลาตัวนี้มันมีความสนุกครับแถมยังไม่พอผิวยังเงาอีกต่างหากเพราะฉะนั้นเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงไปเนี่ยนอกจากจะลุ้นสีเหลืองให้มันชัดเจนขึ้นแล้วสีดำให้ชัดเจนขึ้นเนี่ย หัวก็จะได้เงาด้วยนะครับเอ่อตัวนี้ถามว่าเด่นยังไงตัวนี้ถามว่าถ้าเกิดเป็นคินคิโชว่าผมว่า อันนี้ผมเดาเองนะว่าคนอื่นน่าจะมีแต่แต่ว่าตอนที่เราเลือกเราก็ไม่เห็นคนอื่นคว้าเหมือนกันเหมือนเดิมอีกแล้วแต่ตัวนี้ไม่กล้าการันตีว่าตัวเดียวในประเทศหรือเปล่าแต่ว่าที่เราเลือกตัวนี้มานะฮะอ่าหนึ่งเป็นตัวเมียนะครับสองเนี่ย body line สวยครับคือ ก็ตรงไม่มีเอวนะครับถึงจะร่างไม่ใหญ่เพราะอย่างที่บอกบอกว่าปลาที่มัน ผสมข้ามสายพันธุ์มาประหลาดประหลาดเนี่ยตัวมักจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะฮะแต่ก็ถือว่าสมส่วนนะหัวเขาเรียกอะไรอ่ะผมใช้คำว่าหัวเนี่ยเป็นรูปตัวยูหัวใหญ่ไหล่กว้างข้อหางก็หนาพอดีพอดีนะครับครีบกลมสวยงามครับเอ๊ะผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้ตัวเมียหรือเปล่านะแต่ว่าครีบค่อนข้างกลมนะฮะแล้วก็ เอ่ออย่างที่บอกฮะมันเป็นปลาเงานะครับคินคิโชว่ามันเป็นปลาเงาที่ต้องเดาที่ต้องเดานี่หมายความว่าต้องเดาต้องเดาดำว่าดำเนี่ยมันจะขึ้นมายังไงซึ่งดูแล้วแบบโอ้โหพอเป็นคิปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่ปลาเก็บปกติเนี่ย จะไปดูดำฝังในตัวก็โคตรยากเลยก็พยายามมองนะครับมองให้แบบ เออดำมันจะขึ้นที่ไหนบ้างวะ <laughs> ซึ่งโอเคเราก็มานั่งดูกันว่าอ่ะไอ้ดำที่มันน่าจะขึ้นน่าจะขึ้นเนี่ยมันน่าจะสลับเป็น ติ๊กต็อก นะฮะคือสลับซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเงี้ยก็แล้วก็ที่หัวมันเนี่ย หัวมันต้องบอกว่าโดยภาพรวมๆเนี่ยหัวมันเกลี้ยงนะครับแต่ว่ามันจะมีเขม่าดำนิดนึงซึ่งเขม่าตรงเนี้ยผมคิดว่าน่าจะต้องเกิดเป็นซูมิด้วยนะครับแล้วก็ สุดท้ายแล้วก็ต้องผ่าหน้าอันนี้เกิดจากการเดาล้วนๆนะครับแล้วก็ส่วนไอ้จุดที่มันมีสีเหลืองเนี่ย เอ่อเราดูแล้วก็ balance แล้วก็ดูว่าโอเคเป็นแต้มที่สมดุลก็เหมือนเวลาเราเลือกโชว่าแหละครับก็ก็คิดว่าตัวเนี้ยน่าเป็นปลาที่แปลกและควรที่จะเก็บไว้ลุ้นครับเป็นปลาผมใช้คำว่าเป็นปลาแปลกสายลุ้นดีกว่าเอ่อเลี้ยงยังไงอะครับมาอีกแล้วครับสังเกตไหมผมพูดปลาแปลกไป ค่อนข้างหลายตัวแล้ว ส่วนใหญ่อยู่บ่อเดียวกันหมดเลย <laughs> แล้วก็ให้อาหารทั้งเร่งสีเร่งโตผิวไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับอาจจะเป็นไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะมันเป็นปลานิไซที่ขึ้นจากบ่อดินหรือเปล่าคือปลาพวกนี้มันเหมือนกับ มันไม่ใช่โตไซอ่ะคือมันเป็นนิสัยมันเห็นอะไรค่อนข้างชัดแล้วพอเห็นอะไรค่อนข้างชัดปุ๊บเนี่ยมัน มันก็ไม่ค่อยเพี้ยนจากที่เห็นนะครับอย่างตัวเนี้ยให้อาหารไปเอ่อมันก็ไม่ได้ลามไม่ได้อะไรเร่งสีไปถามว่าสีเหลืองมันชัดขึ้นไหมเอาเอาจากตอนเข้ามาผมว่ามันมันดูดีขึ้นนะครับดูดีขึ้นในแง่ที่ว่าอย่างที่บอกอะว่าพอมันเป็นปลาสายลุ้นเนี่ยมันชัดเจนขึ้น มันก็น่าลุ้นต่อไปครับอันนี้เราก็อยากให้ลูกค้าลุ้นด้วยอันนี้ก็เป็นปลาแปลกอีกหนึ่งตัวนะครับที่อยากจะเอาไว้ในอ้อมใจนะครับเพราะนั้นก็ก็อย่าลืมอยู่ในอ้อมใจแล้วก็ต้องกด subscribe ด้วยนะครับก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไงติดตามกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ